ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกับโควิดในช่วงบ่ายนะครับออกการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในมื้อวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนประมาณ 40-60% ของพื้นที่นะครับเนื่องจากมี มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับ แล้วก็ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้คือเก่านะครับ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อวันที่ 9-10 นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับฝนบ้านเฮาในช่วงนี้ครับจะอยู่ที่ 40-60% ของพื้นที่นะครับลมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32-37 องศาเซลเซียสต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสนะครับในมื้อวันที่ 11-14 นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับประกอบกับมีร่องมรสุมนะครับพัดผ่านบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแห่งบ้านเฮาจะมีฝนหลายขึ้นนะครับอยู่ในช่วง 60-80% ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนัก ได้ในบางพื้นที่นะครับส่วนหลายก็จะตกกันในมื้อวันที่ 12-14 นะครับ ลมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ครับจะแห้งขึ้นนะครับเป็น 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-27 องศาเซลเซียสต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในช่วงนี้ก็จะมีฝนอยู่ 40-60 ของพื้นที่นะครับวันที่ 11-14 จะมีร่องมรสุมแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาเสริมนะครับให้ธรรมชาติจะมีฝนไหลขึ้นนะครับอย่างไรพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับอย่างไรพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกเบอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอกันแบบการนายจะดีไม่ให้สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน